สวัสดีค่ะ วันนี้เราทำน้ำพริกกะปินะคะ มีต้มผักค่ะ นี่ค่ะ ใส่ผักไปเลย น้ำเดือดแล้ว โอ้ ร้อน นะ นี่ค่ะ มีมะเขือ มีกระเจี๊ยบ แล้วเดี๋ยวก็ไข่เจียว ไข่เจียวกับดอกกระจรค่ะ นี่ค่ะ เดี๋ยวเราปิดไว้นะคะ ให้เขาเดือด โอเค มี เดี๋ยวมีไข่เจียวดอกกระจรค่ะ นี่นะคะ แล้วก็นี่มี กุ้งแห้ง แล้วก็มีมะนาว ใส่มะเขือพวง ใส่มีพริก แล้วก็มีกะปิค่ะ นี่กะปิอยู่นี่ค่ะ กะปิอยู่ในกล่อง เดี๋ยวเรามาตำกันนะคะ นี่ค่ะ เดือดแล้วค่ะ นี่ เดี๋ยวรอให้เขา สุก กว่านี้นะคะ นี่ค่ะ โอเค รอให้เขาสุกกว่านี้ค่ะ เรามาตำกุ้งแห้งกันก่อนนะคะ มาใส่พริกกันนะคะ นี่ค่ะ ใส่หอม ใส่กระเทียม ใส่หอม ใส่กระเทียม แล้วก็ใส่พริกค่ะ โอเค ก็ตำค่ะ นี่ค่ะ ค่ะ เดี๋ยวเรามาตัก นี่นะคะ เสร็จแล้วค่ะ โอเค นี่ค่ะ เสร็จแล้ว เดี๋ยวไปตำน้ำพริกกันต่อค่ะ ใส่กะปินะคะ ใส่น้ำตาล นี่ค่ะน้ำตาล ใส่น้ำตาล แล้วก็ใส่กะปิค่ะ โอเค กะปิมีสองแบบ นี่ค่ะ อืม หอม โอเค แค่นี้ก่อน เดี๋ยวตำค่ะ บีบมะนาวนะคะ บีบมะนาวค่ะ โอเค มะนาวเรามีเยอะ โอเค บีบมะนาวค่ะ โอเค น้ำพริกเราเสร็จแล้วนะคะ นี่ค่ะ ใส่มะนาวเรียบร้อย โอเคค่ะ โอ้ ลมแรง นี่ค่ะ ดู ใส่ถ้วยเลยค่ะ โอ้ ลม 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 ลมแรงมากเลยค่ะ โอเค เสร็จเรียบร้อยน้ำพริก ก็ ค่ะ ชิวโรยไปเลย ลูกโดด นี่ค่ะ โดด โอเค น้ำพริกเสร็จแล้วนะคะ นี่ค่ะ โอเค น้ำพริกเสร็จแล้วค่ะ นี่นะคะ โอเค แกงจืดค่ะ เสร็จแล้วค่ะ นี่นะคะ ปิดไฟก่อน แกงจืดดอกกระจรค่ะ เสร็จเรียบร้อย ไข่เจียวดอกขจรค่ะ โอเค โอเค รอแป๊บนึง โอเค น้ำมันเดือดแล้วใส่ได้เลยค่ะ โอเค ไข่เจียวดอกขจรนะคะ โอ้ น่ากินมากเลยค่ะ นี่ค่ะ นี่ อีกหน่อยนึง
หอมแต่ไกลเลยค่ะ
กรอบกรอบ กรอบกรอบ กรอบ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 ไข่เจียวดอกขจร นี่ค่ะ
ขายแต่น้ำพริกอย่างเดียวก็ได้นะคะ
อ๋อ ไม่ขายค่ะ
สั่งช้อนกาแฟ ออกมาน่ากินมากเลยค่ะ
ไม่ขายค่ะทำกินค่ะ น้ำพริกกะปิกุ้งแห้งค่ะ
ใช่ ที่แบบว่า รับประทาน
ทำแบบเร่งด่วนนะคะ
โอ้ยงานเร่งด่วนนะคะ
ค่ะ
ดูน่ากินขนาดนี้
โอเค เสร็จเรียบร้อย ไข่เจียว
สวยงาม
โอเค เสร็จเรียบร้อย
สุดยอด
กรอบกรอบ
เดี๋ยวน้องอันดาก็จะได้กินฝีมือมันนะคะ
ใช่ค่ะ
ดีใจสุด ถ้ายายเล็กกลับเด็กๆก็มาเต็มบ้าน <laughs> ลูกๆหลาน
อื ม นี่ค่ะ เสร็จเรียบร้อยไข่เจียว ปิดไฟ ก็จะเด็ดน้ำมันหน่อยนึง
ๆติดใจ
อ่า นี่นะคะ ไข่เจียวดอกกระจร เสร็จเรียบร้อยค่ะ แกงจืดดอกกระจร น้ำพริก น้ำพริกกะปิใส่กุ้งแห้งค่ะ นี่นะคะ โอเค ก็ผักต้ม แล้วก็ไข่เจียวดอกกระจร โอเค เรียบร้อยค่ะ เสร็จแล้วค่ะ เดี๋ยวเราไปทานกันนะคะ